วันนี้เป็นชุดแรกครับ เป็นคุณพระวุฒิครับผม ก็เป็นในยุคปัจจุบัน
วันนี้เราต้องแต่งองค์แบบฉุยฉายด้วย แล้วก็เป็นยุคของแก้วตายุคแรก
วันนี้เรารับบทเป็นฤดี เรื่องนี้จะเป็นฤดีจะเป็น character แบบเป็นผู้หญิงใสซื่อเป็นผู้หญิงเรียบร้อย ใช่ เป็นเพื่อนรักของแก้วตาใช่ค่ะ
ด้านนั้นก็คืออยากจะบอกว่าเป็นเกียรติมากที่เล่นกับพี่อาร์นะครับ นี่คือการ fitting ที่ถูกต้องนะครับ เราต้องจูนอินตัวละครเข้ามาด้วย
อันนี้เป็นชุดแรกครับ เป็นคุณพระวุฒิครับผม ก็เป็นในยุคปัจจุบัน 2568 ครับ ก็ได้เห็นชุดจะมีความแบบว่าวัยรุ่นเด็กจบนอก มีความเพย์บอยซนๆหน่อยเป็นสถาปนิก ก็ได้อยู่ครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้มีของผมมีอีกสามมีอีกหลาย character เลยเพราะว่าเรื่องนี้ผมเล่น 4 เยอะมาก ตื่นเต้นแค่รู้ว่าตัวละครเต้นตั้ง 4 ตัวก็ต้องตื่นเต้นแล้วมันก็ตื่นเต้นบวกกับความยากที่มันจะต้องเกิดขึ้น แต่ก็สู้ครับสู้ตาย เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายคู่กับยายแก้วตา เอาจะไปถ่ายแล้ว ไม่สบายเลยเมื่อกี้
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
โอ้รอนานแล้ว
นี่
สบายมากเลยอ่ะ ผ่านไป2ลุคแล้วอะแต่ว่ามันน่าจะไปหนักลุคหลังๆ เพราะว่าวันนี้เราต้องแต่งองค์แบบฉุยฉายด้วย แล้วก็เป็นยุคของแก้วตายุคแรก ซึ่งความยากก็คือว่าวันนี้อาจจะสบายอยู่เพราะว่าถึงจะใส่วิกใส่อะไรแต่อยู่ในห้องแอร์ไง เอาจริงๆว่าเมื่อวานนอนไม่หลับ เอาไปเปลี่ยนชุดละ
ขอบคุณค่ะ
ชุดที่สองแล้วก็ ยุคนี้เป็นยุคที่แบบแก้วตาจะน่ารักที่สุดอะเธอ เป็นความ contrast ระหว่างยุคที่สามที่จะแบบว่าเป็นนักธุรกิจใช่ไหม แต่ยุคแรกเนี่ยเป็นนางรำยุคที่สองเนี่ยก็จะมีความสุขกับชีวิต หน้าผมมันก็จะมีความแบบว่าชิลๆเบาๆดูอายุแล้วเหมือนคน15-16จริงๆด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ย
อ๋อ อาจารย์เปรมครับ หล่อมากเลย อยากได้เอไหมจ๊ะ ตลกเล่นตลก ไปเรียนหนังสือ ตั้งใจเรียนจะมาขออะไรเกรดง่ายๆสวยมากเลยอ่ะคือบอกว่า background ทีม art ไฟ ถ่าย สวยมากอ่ะนี่เหมือนไม่ใช่ fitting เหมือนถ่าย photoshoot เลยแต่ว่า อาจารย์เปรมพุงใหญ่ เพราะว่าใส่หลายชั้น
เปลี่ยนลุคต่อไปแบบยกใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกที1 ชั่วโมง ไม่ได้พูดเล่น พูดจริงจะไปต่อผมที่ข้าวสาร แป๊บหนึ่ง
วันนี้แค่2ชุด2ชุดไม่เยอะมากครับ นี่เดี๋ยววันนี้ไวมากเลยนะ นี่พี่บิลลี่ก็เปลี่ยนไปแล้ว2ชุดนี่ชุด2ละ ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ได้ fitting นานครับ ตื่นเต้นมากโอเคเดี๋ยวลุยครับคิวละ ครับ
สวัสดีค่ะ โสพีเองค่ะ ก็วันนี้มา fitting ชุดนะคะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ตื่นเต้นสิทุกคนแบบว่าได้เห็นลุคตัวเองเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแต่งตัวยากมากค่ะ เพราะว่าด้วยที่ผมเรานะคะก็ สุดยอดเลยทุกคน วันนี้มา7:30ค่ะ ใช่โหยตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ10ไม่แต่แค่เริ่มประมาณ8 โมงกว่าๆเกือบ2 ชั่วโมง เป็นไงคะทุกคนโสพีในตรงกับในใจทุกคนไหมคะ ใช่ ยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามโสพีคนนี้ด้วยนะคะ เป็นคนเรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็สนุกค่ะทำผมแต่งหน้าแบบจัดเต็มแบบสวยมากชอบมาก วันนี้เรารับบทเป็นฤดีเรื่องนี้จะเป็นฤดีจะเป็น character แบบเป็นผู้หญิงใส่ซื่อเป็นผู้หญิงเรียบร้อยใช่เป็นเพื่อนกับเป็นเพื่อนรักของแก้วตาใช่ค่ะ ตื่นเต้นวันนี้เปลี่ยนทั้งหมด2ลุคเป็นลุคร6กับลุคประมาณ2499อะไรอย่างเงี้ยใช่ อันนี้ลุคร6ใช่ค่ะ แต่รอดูลุคต่อไป
นี่ แม่ลูก ต้องบอกว่า costume วันนี้แล้วก็เซตวันนี้ทำให้แบบเราอินไปกับตัวละครนะมันทำให้เราแบบ เหมือนเราอยู่ในยุคช่วงต้นรัชกาลที่9นะครับย้อนไปในช่วงประมาณสักพ.ศ. 2500เป็นช่วงนั้นนะครับซึ่งการเดินการวางมือวาง pose ต่างๆเนี่ยมันก็จะแปลกไปนะคือบางทีเราถ่ายเราไม่เคยถ่ายพีเรียดไง ปกติเราถ่ายละครวัยรุ่นละครอะไรก็จะแบบไม่ได้ถ่าย fitting แบบนี้นะก็เป็นอะไรใหม่ๆ ด้านนั้นก็คืออยากจะบอกว่าเป็นเกียรติมากที่เล่นกับพี่อาร์นะครับตื่นเต้นมาก เพิ่งได้แบบแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มๆครั้งแรกครับ ก็พร้อมตื่นเต้นสู้
นี่แหละทุกคนเปลี่ยนลุคแล้วจ้า ติดผม แต่ว่ารวบผมไว้ข้างหลัง แอบเหมือนคนจีนนะเพราะว่า เรื่องราวของวัฒนธรรมในยุคนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็ได้รับวัฒนธรรมจากการค้าขายจากจีนเยอะ ส่วนชุดแบบชุดทางการชุดอะไรก็จะมีความแบบว่าใส่สูทเริ่มใส่สูทแล้วนะชุดทางการในยุคนั้นนะใส่สูทได้รับวัฒนธรรมจากฝั่งตะวันตกเริ่มมาแล้วแต่ก็ยังใส่กับโจงกระเบนคนดูจะสนุกนะถ้าสมมติว่าได้ศึกษาข้อมูลอะไรตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือการ fitting ที่ถูกต้องนะครับเราต้อง tune in ตัวละครเข้ามาด้วย สวยมากคุณโสภี
นี่นะ soft ลงอ่ะลุคเมื่อเช้า
สวยเนาะ มองไปมองมาเหมือนนี่เหมือนกันนะแดงไหนอะ
เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยนอกซีนเนี่ยเห็นไหม
นอกซีนคือ
โดนน้องรังแก
นี่ก็เป็นคุณพระนายตอนเป็น วิญญาณ
ทุกคืนวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง เวิร์คพอยท์ หมายเลข 23
เริ่มตอนแรก 7 พฤศจิกายนนี้